สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้ข้าเจ้ากำลังเดินทางออกจากสามแยกอ่อนนุชนี่แหละ ที่เก่าเวลาใหม่เนาะ มื้อนี้เป็นวันที่ 5 เดือนสิงหาคม 2022 พุทธศักราช 2565 ข้าเจ้าก็ว่ามื้อนี้เป็นมื้อวันศุกร์เนาะ เป็นวันพระเนาะ ก็สิเดินทางไปไหว้พระเนาะ อยู่วัดอรุณหั่นละ วัดแจ้งหั่นละ เพิ่นว่าหั่นนะ วัดอรุณ
เลี้ยวขวาที่แยกอ่อนนุชเข้าสู่ถนนหมายเลข 3
นี่แหละถนนหมายเลข 3 ถนนสุขุมวิท ท่านผู้ชม ไปเบิ่งไป อันนี้แม่นขัวข้ามคลองพระโขนงเด้อ นี่เด้อ ขัวข้ามคลองพระโขนง อยู่เทิงให้แม่นทางด่วน อันที่ว่าตัดสากกับอันหนทางเนี่ยนะ ทางข้างนี่แม่นทางรถรางไฟฟ้า BTS แล้วก็ BTS เคหะ จากเคหะทางใต้ไปหาคูคตทางตะเวนออกเฉียงเหนือเนาะ เนี่ย เบิ่งไปเบิ่งไป สิไปไหว้พระภาวนาอยู่วัดแจ้ง พุ้นละวัดอรุณเนาะ ศัพท์อันนั้นเพิ่นหั่นนะ
อีก 150 เมตร เลี้ยวซ้ายที่แยกพระโขนงเข้าสู่ถนนพระรามที่ 4
นี่ถนนพระรามที่ 4 นี่นะ เลี้ยวซ้ายมานี่นะ แยกตัดกันระหว่างถนนสุขุมวิทกับถนนพระรามที่ 4 เนาะ แยกมันนี่อยู่บ่อนนั่นน่ะ อันนั้นน่ะ ใกล้ๆ กับพระโขนง สถานีรถรางไฟฟ้าพระโขนง เพิ่นเอิ้นว่าแยกพระโขนง พระรามที่ 4 ไป ไป เจ้าก็สิค่อยแล่นไปนี่แหละ บ่ค่อยลึงทางปานใดเด้อ ท่านผู้ชมเด้อ เนาะ ค่อยแล่นค่อยหยังไป ให้เพิ่นแล่นไวๆ แล่น เพราะว่าบัดเทื่อหลงทางแล้วมันค่อยปรับเปลี่ยนทัน เพราะว่าสิฟังแต่นางสิริหลายก็บ่ได้เด้ มันต้อง 50 50 นะ สิเลาะไปถนน RAMA 4 แล้วก็สิตัดไปใส่ถนนสาทรเนาะ สิข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปฝั่งพุ้นละ ทนพุ้นแหละนะ เมืองลาวนะ เพราะว่าวัดอรุณมันอยู่ฝั่งนั้นพุ้นเด้เนาะ ประเทศไทยมันก็มีสอง กรุงเทพมหานครก็มีสองฝั่ง ฝั่งกรุงเทพ ฝั่งธนหั้นนะ กันเดียวกันแหละ กรุงเทพเดียวกัน มีแต่สองฝั่งเนาะ เพราะว่าแม่น้ำเจ้าพระยาหั้นผ่าทางกลาง ค่อยไป ค่อยไป ตามถนน RAMA 4 นี่นะ ถนน RAMA 4 มันจะมีไฟแดงหลายไฟแดง ฉะนั้นจะก็ว่า ถือว่าถนน RAMA 4 ก็ถือว่าแสนสาหัสนะ เรื่องรถติดนี่นะ ได้ค่อยไปเอานะ จั่งใดมันก็ฮอดดอก ฝนตกก็ได้พานี่ ฝนกับครึ้ม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วนี่ จั่งใดก็ตกดอกท่านผู้ชม คันฝนบ่ตกหลายไคแด่ ตกอันจัก 10-20 นาทีนี่ ไค คันตกเป็นชั่วโมงนะ น้ำท่วมเลยแหละ RAMA 4 นี่เนาะ เจ้าก็สิทันบิดอยู่ดอก ไปฮอดสาทรพุ้นแหละ สาทรก็บ่ตกปานใด ก็น้ำก็บ่ค่อยท่วมปานใดแถวนั้นนะ มันก็บ่แน่ ถ้าตกแฮงมันก็น้ำไหลบ่ทัน พุ้นแหละ มุ่งหน้าไปพุ้น ไปพุ้นละ อิหยังก็เอิ้นน่ะ อันนั้น วงเวียนอิหยัง วงเวียนพระเจ้าตากสินหั้นนะ เจ้าก็ลืมชื่อไปแล้ว พุ้นแหละ ไปวงเวียนพระเจ้าตากสินพุ้นละ วงเวียน วงเวียนบักใหญ่เนาะ หลายแยก บ่แม่นห้าหกแยกพุ้นเนาะ วงเวียนใหญ่เพิ่นว่า แม่นละ วงเวียนใหญ่ ไปพุ้นละ ไปแถววงเวียนใหญ่ละ เลยวงเวียนใหญ่ไปแล้วค่อยสิฮอดวัดอรุณ ท่านผู้ชมนะ กายพุ่นละ คันสิเว้าก็กายอันไอคอนสยามพุ่นละไปอีกนะ ถือว่าไกลสมควรอยู่ เอา มันสิฮอดไสก็เบิ่งไปนำกันนี่ท่านผู้ชม เจ้าก็แล่นทางกลางนะ บ่กล้าแล่นทางขอบ บ่กล้าแล่นขวาแล่นซ้าย ทางกลางคันเป็นหยังมา เฮาก็ คันแบบลักษณะว่าเฮาอยากเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เฮาก็ยังพอทันหั้นนะ เพราะว่าพวกแล่นขวามันต้องพวกที่ว่าจะเลี้ยวขวาเด้ พวกแล่นซ้าย พวกที่เลี้ยวซ้ายเด้ กับพวกจอดรถเมล์ รถแท็กซี่ซ้าย คันขวานี่แม่นส่วนหลายเป็นพวกที่เลี้ยวขวา กับพวกอยากแซงไปไวๆ นะ อันนี้ถนนกล้วยน้ำไทนี่ ทางหน้าผ่าตัดกันนี่นะครับ ผ่าตัดกันกับ RAMA 4 นี่นะ หรือว่ากล้วยน้ำไทนี่นะ ถนนกล้วยน้ำไทเด้อท่านผู้ชมเด้อ กล้วยน้ำไท เบิ่งไปเบิ่งไปท่านผู้ชม ยาวๆ ยาวๆ ไป เบิ่งไป เบิ่งไปท่านผู้ชม เงียงเนื้อสร้างมันเนาะ เบิ่งไปเบิ่งไป นี่แหละทัศนียภาพ ก็คือกายภาพอยู่เนาะ กรุงเทพมหานคร ขวามือหั้นยังไปหาซอยสุขุมวิท 42 เด้อ ขวามือ ทางซ้ายมือจะไปถนนกล้วยน้ำไท กล้วยน้ำไทจะซากไปคลองเตยพุ้นแหละ ท่าเฮือคลองเตยพุ้นแหละท่านผู้ชม นี่ เพราะว่ารถแล่นตลอดนี่นะ ค่อยไป ค่อยไป ท่านผู้ชม บ่ต้องฟ้าว บ่ต้องฟั่ง อันนี้คอนโดมิเนียมลุมพินี ซ้ายมือ ลุมพินีเพลส นี่ไฟแดงที่สองอีกแล้ว เห็นบ่ ไวขนาดใด แป๊บเดียวก็แดงอีก มีแต่แดง เพราะว่ามันเป็นทางหลวงแห่งชาติเด้ ถือว่าทางหลวงแห่งชาติ ถือว่าทางบ่ได้เสียเงินก็ว่าแม่นนะ แต่ว่าหากไฟแดงนี่มีตลอด คันเฮาอยากไปไวฮอดไว เฮาก็ขึ้นทางด่วน แต่ว่าข้าพเจ้าก็สิพยายามบ่ขึ้นทางด่วน เพราะว่าหยัง เพราะว่าเฮามาบ่ฟ้าวบ่ฟั่ง แล้วก็อยากให้ท่านผู้ชมมันได้เห็นเนาะ ได้เห็นทิวทัศน์ ได้เห็นทัศนียภาพ กายภาพ การแล่นรถแล่นราง การสัญจรอยู่เนาะ กรุงเทพมหานครนี่ เฮาขึ้นทางด่วนแล้วบ่เห็นหยัง แล้วก็บ่ได้ถ่ายคลิป เพราะว่าทางด่วนนั้นบ่เห็นหยัง เห็นแต่ตึกสูงๆ หั่นซื่อๆ เนาะ อันนี้เฮาค่อยไปมันเห็นเบิด รถตัก รถจักรมันแล่นแนวใด เพิ่นแล่นปาดซ้ายปาดขวาเด้ รถมอเตอร์ไซค์นี่นะ รถจักรนี่นะ ปาดซ้ายปาดขวา เขาเจ้าก็เฮ็ดแนวใด เขาเจ้าน้ำมันมันแพงเด้เนาะท่านผู้ชม เมื่อน้ำมันมันแพง หลายคน คนอยู่กรุงเทพฯ เฮ็ดเวียกกรุงเทพฯนี่ เอารถใหญ่หั่นถิ่มไว้อยู่เฮือนเนาะ ซื้อรถจักรมาแล่นขี่เด้ เดี๋ยวนี้หั่นน่ะ มาขับ ได้เรื่องราวมันหั่นนะ น้ำมันมันแพงเนาะ ค่อยว่าทั้งแคร็บอีก ทั้งแคร็บหั่นน่ะ ส่งเครื่องส่งของส่งอาหารการกินหั่นน่ะ พอแล้วเนาะ มันเริ่มระบาดมาแต่ตอนอันน่ะโควิด-19 พุ้นเด้ สถานการณ์โควิด-19 เนาะ เมื่อระบาดมาแล้ว แล้วคนบ่ได้ออกไปไสก็มีแต่สั่งแกร็บหั่นละมากินน่ะ บัดนี้สั่งแกร็บมากินแล้วก็ลึ้งแล้วบัดนี้ เคยสั่งแล้วก็ได้สั่งเรื่อยๆ แล้วแกร็บเขาก็ทำมาหากินได้บาดนี้ บ่ คันสิเซา จักสิเซาไปเฮ็ดหยังบาดนี้หั้นนะ แล้วคนก็ติดนิสัย ป๊าบ สั่งแกร็บโลด สั่งแกร็บโลดหั้นนะ ค่อยไป ค่อยไป ท่านผู้ชม ตามถนนพระรามที่ 4 นี่แหละท่านผู้ชม บ่ให้ฟ้าว บ่ให้ฟั่ง ใจเย็นๆ ปานน้ำลวกไก่ เพิ่นว่า นี่แหละกรุงเทพมหานคร แถวตามลอดตามถนน RAMA 4 สิมุ่งหน้าไปสาทรพุ่นล่ะ ไปสาทรไป สีลมไป สามย่านพุ่นล่ะแล้วก็หัวลำโพงพุ่นล่ะ แต่ว่าข้าเจ้าก็สิบ่ไปฮอดพุ่นเนาะ สิฮอดอันสาทรก็สิเลี้ยวซ้ายเข้าสาทร แล้วก็สิ มุ่งหน้า ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ข้ามไปตาม เนาะไปตามเอิ้นหยังครัวพระเจ้าตากสินหั้นนะ แม่น้ำเจ้าพระยาอันนี้ก็แม่น แหล่งสวนเพลิน แหล่งอันนั้น การอยู่การกินอันนึงอยู่นี่นะอาหารเกาหลีอาหาร อัน ต่างนานาชาติมีเบิดล่ะอยู่ไสก็มีแต่มันสารพัดนะที่เว้าเนาะ เนาะบ่อนอยู่บ่อนกินเพื่อรับคนนั่น ในคุ้มไผคุ้มลาวนี่ได้ท่านผู้ชม แต่คุ้มไผคุ้มลาวก็ยัง
อีก 200 เมตร ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนน RAMA 4
บ่ยังแน่นละหั่นน่ะเพราะว่าคนส่วนหลายบ่อยากออกไปไสไกล กินอาหารกินอยู่ใกล้ๆบ้านตัวเองมันก็มีครบบ่ดูก่อนอาหารญี่ปุ่นอาหารเกาหลีอาหารไทยอาหาร ลาวอาหาร อันนั้น อเมริกันอาหารฝรั่งเศสอาหารเออโรป อาหารอาหรับมีอยากว่าครบแต่ละคุ้มแต่ละคุ้มนะ บ่ว่ามันบ่มีเด้เดี๋ยวนี้นะ บ่คือว่าบ่นะ
ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนน RAMA 4
คือว่า บ่อึดอยู่อึดกินนะหั่นนะเรื่องราว ขวามือกับบิ๊กซีเอ็กซ์ตร้าเห็นบ่ บิ๊กซีก็มีทุกๆอันนั้น ทุกๆคุ้มทุกๆเดเขตเด หั่นนะ เรื่องราวหั่นนะ บิ๊กซีหยังเนาะชื่อบิ๊กซี นี่นะท่านผู้ชมเบิ่งไปเบิ่งไป The Village Bambini Village โลตัสก็มีบิ๊กซีก็มีโลตัสกับบิ๊กซีนี่มักเฮ็ดอยู่อันปิ้นหน้าใส่กัน มักปิ้นหน้าใส่คนละฟาก <laughs> อยู่ไสก็มี คันเพิ่นเฮ็ดบิ๊กซีเฮ็ดแล้วก็โลตัสก็มาเฮ็ด ปิ้นคนละฟากทางนะ เพื่อว่าผู้ใดอยู่ฟากทางนี้ก็เข้าห้างนี้ ผู้ใดฟากทางซ้ายเข้าเนาะ เข้าอันนั้นโลตัส ผู้ใดอยู่ฟากทางขวาก็เข้าบิ๊กซีนี่นะ ไสก็มีแบบนี้ดอก เขาแข่งกันได้สมัยมาแต่ใดแล้ว สมัย 20-30 ปีหลัง แข่งกันเฮ็ด แต่กี้ก็มีอันคาร์ฟูนำหั้นน่ะ คาร์ฟูก็เลยว่า อันเนาะ ไปบ่รอดก็เลยว่าบิ๊กซีก็เลยว่ามาเซ็งเอาเนาะ นี่นะเรื่องราวหั้นนะผู้ชม
ขับต่อไปบนถนน RAMA 4 อีก 3 กิโลเมตร
อีก 3 กิโลเมตร โลตัส นี่นะ ซ้ายมือ ขวามือกับบิ๊กซี เบิ่งไปเบิ่งไปท่านผู้ชม บึดเดียวหนึ่ง 10 กว่านาทีแล้วเห็นบ่หั่น ถือว่ามาแล่นอยู่ถนนสุขุมวิทกับถนน RAMA 4 นี่ บึดเดียวหนึ่ง 10 กว่านาทีแล้ว อ้าว ยุติก่อน ต่อใหม่เด้อ คลิปใหม่